วันนี้เราก็พูดถึงประโยชน์ในการที่เราจะต้องฝึกจริงๆจังๆ ถ้าเราฝึกกันแบบ ป๊อปๆแป๊ะๆล่อๆแร่ๆ <laughs> ก็ไม่ได้สักที แสดงว่าเราความเพียรยังไม่ถึง ก็เลยยังดับทุกข์ไม่ได้ ถ้าเราความเพียรถึงยังไงก็ต้องดับทุกข์ได้ พูดอย่างเงี้ยเข้าใจง่ายๆ เหมือนกับเราไปชอบสร้างไฟขึ้นมากองใหญ่ๆ หาอะไรมาสุมให้มันไฟเยอะ ก็คือความไม่รู้ของเราที่อยากจะได้โลภโมโทสันยึดมั่นผูกพัน อยู่ในกายเวทนาในความรู้สึกของตัวเอง ยิ่งพอกพูนก็ยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น อัตตาความยึดมั่นในตัวตนตัวเจ้าของที่พอกพูนไปด้วยความหลงไม่รู้จะเอาอย่างเดียวไม่ยอมสละ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันก็ใหญ่ไงยิ่งอายุเยอะใหญ่ น้ำที่จะมาดับไฟมันก็น้อยลง ถ้ามันน้อยไฟมันก็ดับไม่ได้ น้ำมันก็ต้องเยอะกว่าไฟ อย่างน้อยมันให้เสมอกัน น้ำที่จะดับไฟกองนี้ได้ก็คือสติสมาธินั่นเอง เพราะฉะนั้นเริ่มต้นหลักการก็คือเราจะต้องฝึกให้มีเป้าหมายว่ามีสติก่อน อะไรคือสติ สติก็คือใจของเรานี่แหละ ที่รู้เข้าไปในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วใจที่มันมีสติก็คือความรู้สึกตัว รู้ตัวเองว่าใจของตัวเองกำลังคิดกำลังจำกำลังมีอารมณ์อะไร เราก็รู้กับพุทโธ เพื่อให้ใจของเรานี่ ไม่ไปเอาเชื้อเพลิงไปใส่เตา ไม่เอาฟืนไปใส่เตาต่อให้มันอยู่พุทโธต่อมันไม่ใส่ละ นะต่อให้ยังดับไฟไม่ได้ แต่เราก็ยังอยู่กับตรงนี้ได้ ไม่ทำให้กองใหญ่ขึ้น ไม่ทำให้ไฟมันใหญ่ขึ้น นะ เอาพุทโธไปเรื่อยๆ อยู่กับลมไป ปฏิบัติไป นึกถึงพระคุณองค์พระองค์เจ้า นึกถึงหน้าตาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เอามาครอบตัวเอง เนี่ยเอาพระพุทธเจ้านะครอบหัวใจครอบตัว พระธรรมพระสงฆ์ครอบตัว เอาเข้าตัวให้หมด กำหนดดูลมหายใจเขาใช้ใจของเราเนี่ย เอาลมเข้าตัวให้เห็นเลย ว่าลมเนี่ยมันอยู่ในตัวเข้าออกอยู่ในตัว ด้วยคำพูดว่าพุทโธในใจอยู่อย่างนี้ โอ้ตอนนี้เราอยู่กับสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ละ มันอยู่ในหัวใจเราธาตุของเราเริ่มเปลี่ยน ยิ่งทำจนเกิดสมาธิตั้งมั่น สมาธิตั้งมั่นคือจิตมันนิ่ง มีความมั่นคง ในการที่จะ ไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งที่เข้ามาเล้าเข้ามาแล้วหรือเข้ามายั่ว เข้ามา อะไรต่างๆ เข้ามายุยงให้ใจเรานี่กำเริบให้เป็นไฟอีก ไม่เอา คำว่าไฟนี่ไม่ได้หมายถึงความโกรธเท่านั้นนะ ความรัก ความใคร่ ความยึดมั่นหวงแหน อะไรต่างๆนานา ในความยินดีพอใจที่อยากให้ได้เขามา อยากให้ได้สิ่งนี้มาเป็นไฟทั้งนั้นแหละ เพราะทำให้ใจเราไม่สงบ แต่ไอ้สิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นของดิ้นได้ นะ เราก็เห็นอยู่กับลมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ดับ ดับให้เห็นเลย ดับเลย ใจก็รู้อยู่ตรงนี้เลย ไม่ไปคิดเลย จะมีอะไรเข้ามาคิดไม่คิดเลย เพราะใจมันมีเจตนาตั้งไว้ในใจเหมือนปักธงไว้ว่าเราจะดับตัณหาให้ได้ ดับอุปทานหรือความยึดมั่นในนี้ให้ได้ เรามีความตั้งใจว่าเราจะไม่เอาทุกข์นี้ให้อยู่ในใจ เราจะตัดต้นเหตุของมัน แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะคิดเอาไง มันก็เลยไม่สำเร็จสักทีสุดท้ายอารมณ์ฝ่ายนี้มันก็หายไปเองเพราะว่าเวลามันผ่านไป แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้อะไรในร่างกายของตัวเอง เราจึงต้องเอาร่างกายของเราเนี้ยกับใจของเราดวงนี้แหละสองอย่างเนี่ยเป็นอาวุธ เป็นตัวเครื่องห้ำหั่นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะตัวเอง เอาตัวเองนี่แหละ ทำลายกิเลสที่เกิดจากตัวเองนี่แหละ กับสติอยู่กับกายอยู่กับลมนี่แหละ